بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับก็ ขอมาอัพนิดนึงนะครับเนื่องจากตอนตะกี้เข้ามันช้าไปนะครับ เข้า Facebook ไม่ได้นะครับก็เลยทำให้ ล่าช้าไปนะครับก็ขอมาอัพด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็เราก็ยังคงอยู่ในเรื่องราวเกี่ยวกับ ฟิกฮ์มุอามาลาตเกี่ยวกับเรื่อง การทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆหรือว่าที่เกี่ยวข้องกับในภาคสังคม นะครับบทเรียนที่เราจะ นำเสนอในวันนี้นะครับ ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการค้ำประกันหรือใน ทางนิติศาสตร์อิสลามเราเรียกว่า อันกะฟาละนะครับหรือในตำรา ตำราฟิกบางเล่มเนี่ยเราอาจจะเรียกว่าอับดอมานก็ได้นะครับแต่คำว่าอับดอมานเนี่ยอาจจะมันเป็นคำที่ ในภาพกว้างๆนะครับแต่ถ้า อันกะฟาละเนี่ยนะครับก็จะเจาะจงไปในเรื่องการการค้ำประกันไม่ว่าจะเป็นค้ำประกันเกี่ยวกับหนี้สินหรือ เรื่องหนึ่งเรื่องใดนะครับ ก็ ในประเด็นนี้นะครับก็ถือว่าน่าสนใจนะครับในสังคม หรือว่าในการใช้ชีวิตของผู้คนทั่วไป นะครับว่าการค้ำประกันเนี่ยในหลักการอิสลามว่าอย่างไรมีกฎเกณฑ์มีเงื่อนไข อะไรบ้างนะครับที่ เราน่าจะรู้นะครับเพราะว่า บางครั้งเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นใน สังคมบ้านเรานะครับมีการค้ำประกัน อย่างเช่นคนคนหนึ่งต้องการจะไปซื้อรถ นะครับหรือว่าจะต้องไม่ต้องการจะไปซื้อสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ย นะครับแต่ด้วยกับ เงินทุนหรือว่าความไว้เนื้อเชื่อใจของ ของผู้ขายเองก็ดีนะครับหรือของผู้ซื้อเองก็ดีเนี่ยอาจจะ ยังไม่เชื่อใจนะก็อาจจะขอคนค้ำประกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อขาย การ กู้ยืมนะครับกู้ยืม เงินไปลงทุนหรือว่าไป ทำอะไรในสิ่งที่ บุคคลผู้นั้นมีความต้องการ นะครับ อันกะฟาละ นะครับในวันนี้เนี่ยเราก็จะ อาจจะ มาเรียนรู้ใน ภาพกว้างๆนะครับในความเข้าใจเบื้องต้น นะครับอันกะฟาละเนี่ยความหมายในทางภาษาว่าอย่างไร ทาง หลัก บัญญัติอิสลามว่าอย่างไรนะครับมีเงื่อนไขมีกฎเกณฑ์อะไรบ้าง อะไรที่ทำได้อะไรที่ทำไม่ได้นะครับ ในวันนี้เราก็จะมานำเสนอในประเด็นต่างๆเหล่านี้กัน อันกะฟาละนะครับหรือแปลเป็นไทยอาจจะแปลว่าการค้ำประกัน นะครับทางด้านภาษาเนี่ยนะครับ ก็หมายถึงอันอินติซามนะครับ อินติซามก็คือ สิ่งที่มันผูกพันนะครับหรือ อาจจะสื่อความหมาย ไปอีกความหมายหนึ่งที่ว่าอัลดอมมุก็คือการรวม นะครับ นะอันนี้คือความหมายทางด้านภาษานะครับใน เรื่องราวของ นิติศาสตร์อิสลามเนี่ยเวลาจะกล่าวถึงเรื่องหนึ่งเรื่องใดเนี่ย นะครับเอกลักษณ์อย่างหนึ่งเลยก็คือเขาก็จะพูดถึงทางศัพท์ทางด้านภาษาก่อน นะครับหลังจากนั้นก็จะมาพูดถึงศัพท์ในด้านวิชาการนะครับหรืออิสติลาฮัน ว่าเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่ ที่เป็น ของอะไรครับทางวิชาการอิสลาม นะทีนี้มาดูความหมายทางด้านวิชาการนะครับที่บรรดานักวิชาการได้นิยามของการอันกะฟาละเอาไว้นะครับ อันกะฟาละเนี่ยนะครับท่านอิหม่ามชาฟีอีเนี่ยได้นิยามเอาไว้ว่า อินติซามอินติซามุนฮักกุนซาบิตุนฟีซิม มะติลฆอยริเอาอิฮฎารุมันอะลัยฮิ ไดเอาไอนุนมัตมูนะตุน นะครับ ท่านอิหม่ามชาฟีอีให้ให้ ความหมายของกะฟาละห์ไว้ว่า ก็คือภาระผูกพันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนี้สินไม่ว่าจะเป็นสิ่งของอะไรก็ตามนะครับที่ถูก ไปคนหนึ่งบุคคลใดต้องการนะครับ ของบุคคลที่สามนะครับ นะครับ เอาอิฮฎอร มันอะลัยฮิไดนุนเอาไอนุนมัตมูนะตุน หรือ การนำบุคคลที่มีภาระหนี้นะครับ นะครับมาให้กับเจ้าหนี้ นะครับ หรือทรัพย์สินที่เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเอาไว้ นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าการค้ำประกันเนี่ยมันมีกี่รูปแบบมันมีกี่ประเภทนะครับ อันนี้ก็คือความหมายที่ท่านอิหม่ามชาฟีอีเราะฮิมะฮุลลอฮ์ได้ให้คำ ความหมายของอันกะฟาละเอาไว้นะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับก็คืออิหม่ามฮานาฟี นะครับ หรือที่เรารู้จักว่าอบูฮานีฟะห์เนี่ยได้ให้คำนิยามของอันกะฟาละเอาไว้ว่า ฎอมมะซิมนะครับ ฎอมมะซิมมะตุลกะฟีลอิลาซิมมะติลอาซีลิฟิลมุตอลาบะติ นะครับก็คือการให้บุคคลหนึ่งคนใดนะครับนะครับดอมเนี่ยแปลว่ารวมนะครับการนำบุคคลหนึ่งบุคคลใดอีกบุคคลหนึ่งเนี่ยนะครับมาเป็นผู้ที่ค้ำประกัน นะครับหรือว่ามาเป็นผู้รับรอง นะครับ ให้แก่บุคคลอื่นในเรื่องที่บุคคล ผู้นั้นเนี่ยต้องการนะครับอาจจะต้องการซื้อมอเตอร์ไซค์นะครับ นะครับอาจจะเป็นเงินผ่อนนะซื้อเงินผ่อน นะครับทางผู้ขายหรือบริษัทเนี่ย อาจจะไม่ขายให้คนคนนั้นโดยตรงนะครับต้องการผู้ผู้ค้ำประกันผู้ค้ำประกันอาจจะ อาจจะเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองหรือไม่ใช่ผู้ปกครองก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่ที่ที่ทาง บริษัทหรือ ทางร้านค้าได้วางเงื่อนไขเอาไว้นะครับ นะครับเมื่อผู้ค้ำประกันไปค้ำประกันตรงนี้เนี่ยแน่นอนว่า ภาระทางหนี้สินนะครับ ผู้ค้ำประกันก็จะต้องมีส่วนรับผิดชอบตรงนี้ไปด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นหลักการค้ำประกันนะครับนะครับซึ่งซึ่งหลักการค้ำประกันของ ของทั่วไปเนี่ยนะครับที่เราพบเจอกันทั่วไปก็อาจจะคล้ายๆกันกับหลักประกันของอิสลาม ในภาพกว้างๆนะครับแต่ในส่วนรายละเอียดเนี่ยมันอาจจะมีความแตกต่างกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ นะการดำเนินคดีทางกฎหมายนะครับหรือว่าการมีเงินปันผลหรือดอกเบี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับอะไรที่มันเป็นรายละเอียดปลีกย่อยตรงนี้เนี่ย นะครับเดี๋ยวก็จะนำเสนอทีละประเด็นประเด็นไปนะครับ นะอันนี้ก็จะเป็นอะไรครับเป็น ความหมายของ คำว่าอันกาฟาละ นะครับก็คือการค้ำประกัน นะทีนี้ ฮุกกลมนะครับข้อบัญญัติ ในเรื่องอันกาฟาละเนี่ย ทางอิสลามเนี่ย ให้ไว้อย่างไรบ้างอนุญาตให้ ค้ำประกันได้ไหมนะครับหรือไม่อนุญาตหรือ ทำได้แต่มันเป็นสิ่งที่มักรุฮ์น่ารังเกียจหรือว่าน่าตำหนิ นะครับอันนี้ก็คือ ข้อบัญญัติในเรื่องดังกล่าวนี้นะครับ นักวิชาการนะครับนักนิติศาสตร์อิสลามเนี่ย เห็นตรงกันนะครับว่าการ ค้ำประกันเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่อนุญาตตามบทบัญญัติของ หลักการของอิสลาม โดยมีหลักฐานเนี่ยหลายหลักฐานนะครับที่มา รับรองหรือว่ามายืนยันใน การค้ำประกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นจากในอัลกุรอาน หรือในซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับอย่างเช่น ในอัลกุรอาน ซูเราะห์ยูซุฟอายะห์ที่เจ็ดสิบสอง นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะลิมันจาอะบิฮิฮิมลุบะอีรินวะอะนะบิฮิซะอีม นะครับ อายะนี้มีความหมายว่า นะครับและผู้ใดนะครับนำ ภาชนะของเจ้าเมืองมาคืนเนี่ย นะครับอันนี้ก็อยู่ในเรื่องราว เกี่ยวกับอะไรครับประวัติของท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลาม นะเขาจะได้รางวัล เท่ากับนะครับฮิมรูบะอีริน ลาที่บรรทุกเสบียงหนึ่งตัวนะครับ วะอะนะบิฮีซะอีมุนนะครับและฉันเนี่ยก็จะรับประกันหรือเป็นผู้รับรองด้วยตนเองเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการ รับรองหรือว่าเป็นการ ค้ำประกันที่ มีหลักฐานจากอัลกุรอานนะครับหมายความว่าเป็นการรับรองว่าถ้าหากว่าบุคคลหนึ่งเนี่ย นะครับเอา เอาภาชนะเนี่ยนะครับที่มันอาจจะสูญหายไปมาคืนกับเจ้าเมืองเนี่ย นะครับก็จะได้รับรางวัลแล้วก็ จะได้อะไรครับรางรางวัลตรงนี้ไปนะครับ อีกหลักฐานหนึ่งนะครับมาจาก คำกล่าวหรือว่า สุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ได้กล่าวเอาไว้ว่า อัซซาอีมุกอริมุน นะครับ หมายความว่าท่านนบีบอกว่าอัซซาอีมุผู้ที่ไปรับรองผู้ที่ไปค้ำประกันเนี่ยกอริมุน ก็จะก็คือผู้ที่อะไรคือผู้ที่จะต้อง อ่าชดใช้ นะครับ สิ่งที่ประกันนั้นหรือจ่ายทดแทน หากว่าบุคคลที่ เราไปค้ำประกันให้เอาไว้เนี่ย ไม่รักษาสัญญาหรืออาจจะ ไม่สามารถที่จะชำระ สิ่งนั้นได้ตามเวลาที่กำหนดเอาไว้ นะครับ เหตุผล นะครับแน่นอนว่าเหตุผล ในเรื่องที่อิสลามอนุญาตให้ทำการค้ำประกันได้เนี่ย ก็คล้ายๆกับเหตุผลในสิ่งที่ เราได้เรียนไปในครั้งก่อนๆก็คือเป็นการ ช่วยเหลือกันในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีนะครับ การที่ผู้หนึ่งผู้ใดเดือดร้อนเนี่ยนะครับแน่นอนว่า เขาก็ต้องการนะครับที่จะปลดเปลื้องความเดือดร้อนตรงนั้น นะครับแล้วก็ ตัวของเขาก็ไม่สามารถที่จะ ดำเนินการจัดการในสิ่งที่เขาต้องการได้นะครับ นะครับแล้วก็ หรือว่า สิ่งที่เขาต้องการทาง ทางเจ้าหนี้นะครับคนที่ไปยืมเงิน นะครับคนที่เขาไปซื้อของมาอาจจะต้องการผู้ที่มาค้ำประกันให้นะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นการถ้าหากว่าเราสามารถที่จะค้ำประกัน นะครับ แล้วก็รู้จักคนที่ นะครับเราจะค้ำประกันให้เขาเป็นอย่างดีนะครับไม่ใช่ว่าไม่รู้จักกันเลยแล้วก็ ไปค้ำประกันให้นะครับตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแต่ละคนนะครับถ้าอะไรที่พอจะช่วยเหลือได้โดยที่มันไม่ ไม่เหนือบ่ากว่าแรงนะครับเขาก็ไม่ได้มายืมเงินเราใช่ไหมครับแค่ให้ให้ค้ำประกันเอาไว้ ตรงนี้เนี่ยเราก็อะไรครับเราก็ช่วยเหลือเท่าที่ช่วยเหลือกันได้นะครับ นะครับโดยโดยที่การช่วยเหลือนั้นเนี่ย ไม่ได้เป็นวาญิบไม่ได้เป็นสิ่งที่บังคับอะไรแต่มันเป็นความสมัครใจนะครับในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องมุสลิม นะ อันนี้ก็เป็น เป็นสิ่งที่สามารถอนุญาตให้กระทำได้นะครับแล้วก็นอกจากนี้นั้น บทบัญญัติตรงนี้ยังเป็นการปกป้องสิทธิต่างๆของแต่ละฝ่าย ด้วยนะครับคือปกป้อง นะครับให้ความมั่นใจกับคนที่ขาย หรือคนที่ซื้อเนี่ยให้มั่นใจว่า เขาจะได้รับการประกันทรัพย์สินตรงนั้นเนี่ยคืนกลับมาหรือ ในทาง ผู้ขายเองเนี่ย ก็ อาจจะ ขายสินค้าโดยที่ต้องการคน มาเป็นการค้ำประกันเหมือนกันนะครับ นะครับอย่างเช่น อาจจะความต้องการของฝั่งผู้ซื้อเนี่ยอาจจะ ตัวอย่างเช่นอาจจะต้องการ รถสักคันหนึ่งนะครับอาจจะเป็นมอเตอร์ไซค์ นะครับแต่เงินเนี่ยไม่พอเขาอาจจะซื้อเงินผ่อน แล้วก็ไปซื้อนะครับทางบริษัทก็ต้องการคนค้ำประกัน นะครับในจำนวนเงินอัตราเท่านี้นะครับรุ่นนี้เราก็ไปดูว่าพอจะช่วยเหลือได้ไหม นะครับก็ถ้าช่วยได้ก็ช่วยไปนะครับ ถ้าหากว่า อาจจะเป็นคนที่ยืมเงินนะครับ คนที่ให้ยืมก็อาจจะไม่มั่นใจว่า คนที่ ไปขอยืมเนี่ย จะมีภาวภาวะที่สามารถจะชดใช้สิ่งที่เขายืมไปได้ไหมนะครับ ก็ คนที่ไปค้ำประกันก็อาจจะให้ความมั่นใจกับ เจ้าหนี้เนี่ยว่าโอเคนะในในส่วนนี้อย่างอย่างน้อยเนี่ยก็มีคนมารับรองคนมาค้ำประกันให้ เขาก็สามารถที่จะ ให้การช่วยเหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินที่ไปยืมหรือว่าสินค้าที่ต้องการก็เป็นได้นะครับ หรือในอาจจะในฝั่งผู้ขายสินค้าเนี่ย นะครับตัวอย่างเช่น เราอาจจะมีสินค้าสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วเราก็ต้องการขายสินค้านั้นไป แล้วก็ มันขายไม่ได้นะครับ แต่ถ้าคนคนนี้รับรองว่าสินค้าตัวนี้มันดีจริงนะ ถ้าไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยวผม ผมอะไรผม ไอ้นี่ให้เลยผมผมรับประกันให้เลยถ้ามีปัญหาเนี่ย มารับผมยินดี อ่ายินดีอะไรครับชดเชยให้ตรงนี้เนี่ยนะครับซึ่งถ้าหากว่าผู้ค้าเนี่ยหรือผู้ผู้ผู้เป็นเจ้าของสินค้าเนี่ยมีคนรับรองหลายๆคนแน่นอนว่า สินค้าตัวนั้นก็สามารถที่จะขายได้โดยง่ายใช่ไหมครับผู้ซื้อก็มีความมั่นใจว่าโอ้ขนาดคนคนนี้เขายังรับรองสินค้าตัวนี้เลย นะครับก็สามารถอันนี้ก็ช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันได้แต่ ในหลักการของอิสลามนั้นนะครับก็ต้องเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือกันในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีนะครับอะไรที่มันเป็นการโกหกนะครับรวมหัวกันหลอกลวงไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยอันนี้เป็นที่ต้องห้ามตามหลักการของศาสนาอิสลามนะครับอันนี้ก็จะเป็นอะไรครับ ในส่วนของ อ่า ความหมายของอันกะฟาละ นะครับหลักฐานที่มาจากอัลกุรอานหะดีษ นะครับแล้วก็เหตุผล ที่ พอจะทราบในประเด็นนี้นะครับ ประเด็นต่อมาที่ นะครับ อยากจะนำเสนอก็คือ องค์ประกอบของ ของการ ค้ำประกันเนี่ยมันต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง ที่จะทำให้การค้ำประกันเนี่ยมันมีความสมบูรณ์และถูกต้องตามหลักการของอิสลามนะครับ นักวิชาการเนี่ยได้ ได้ให้ องค์ประกอบเอาไว้หลายองค์ประกอบด้วยกันนะครับบางท่านอาจจะให้แค่หนึ่งองค์ประกอบ บางท่านอาจจะให้สี่องค์ประกอบ แต่หลักๆแล้วเนี่ยก็จะเมื่อเรารวมองค์ประกอบทั้งหมดเนี่ยก็จะแบ่งออกได้เป็นห้า องค์ประกอบด้วยกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับอะไรครับขึ้นอยู่กับมุมมองของนักนิติศาสตร์อิสลามของแต่ละท่านนะครับแต่ไม่ว่าจะแบ่งอย่างไรแล้วเนี่ย องค์ประกอบทั้งหมดเนี่ย ก็จะมีอยู่ห้า ประการหลักๆด้วยกัน นะครับประการแรกก็คืออันกะฟีลู อันกะฟีลูคืออะไรอันกะฟีลูก็คือคนที่ค้ำประกัน นะครับผู้ค้ำประกัน นะ ผู้ค้ำประกันเนี่ยต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้าง นะครับอย่างเช่น ญาติของเราอาจจะ อาจจะต้องการ ต้องการอะไรครับต้องการ ซื้อรถหรือว่าไปยืมเงินกับบุคคลคนหนึ่ง นะครับ เราก็ จะเป็น เขาก็ขอให้เราเป็นคนไปค้ำประกันให้เขา นะครับซึ่งเราเนี่ยเราก็ต้องสำรวจตัวเองก่อนว่า มันครบเงื่อนไขที่อะไรครับที่ที่เราจะไปค้ำประกันให้เขาได้หรือเปล่านะครับ เงื่อนไขเนี่ยก็คือว่า นะครับต้องเป็นอะฮ์ลุลิตตะบัรรุนะครับก็คือต้อง มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์นะครับไม่ใช่ว่า เอาคนที่ไม่รู้เรื่องนะครับ มาค้ำประกันนะครับคนที่บรรลุศาสนภาวะ นะครับคนที่อะไรครับ คนที่สามารถแยกแยะ ผิดชอบชั่วดีได้นะครับ นอกจากนี้นั้นบุคคลผู้นั้นจะต้องไม่มีหนี้สินล้นพ้นนะครับคือ ตัวของเขาเนี่ยยังมีหนี้สินยังไม่สามารถที่จะ อะไรครับ ชดใช้หนี้สินตรงนี้ได้นะครับ ก็ไม่สมควรที่จะเขาไปค้ำประกันให้กับผู้หนึ่งผู้ใด นะครับอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขหลักๆของอะไรครับผู้ที่จะค้ำประกันให้ นะครับต้องไม่เป็นบุคคลล้มละลายด้วยนะครับโดยอาจจะล้มละลายโดยคำสั่งของศาลหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผม นะ แล้วก็ผู้ค้ำประกันก็จะต้องมีความเต็มใจด้วยไม่ใช่ถูกบังคับมานะครับคือมีความเต็มใจที่อยากจะอะไรครับอยากจะค้ำประกันอยากจะรับประกันให้บุคคลคนนั้นจริงๆไม่ใช่ถูกบังคับจากคนนั้นมาอันนี้ก็ ถ้าหากว่ารู้ว่าถูกบังคับก็การค้ำประกันตรงนั้นก็ ถือว่าใช้ไม่ได้นะครับ เงื่อนไขที่องค์ประกอบที่สองนะครับก็คืออันมักฟูลละฮู นะครับ อันมักฟูลละฮูเนี่ยก็คือ เจ้าหนี้นะครับเจ้าหนี้หมายความว่าก็คือคนที่ คนที่เป็นเจ้าของ สิ่งที่ คนที่เราไปค้ำประกันให้เขาเนี่ยต้องการหรือไปเอามา หรือคนที่เป็นเจ้าหนี้นะครับ ที่คนที่เราค้ำประกันให้เนี่ยไปขอยืมเงินเข้ามาไปเอาเงินเขามานะครับ เจ้าหนี้เนี่ยนะครับ มีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับ คนที่เป็นเจ้าหนี้เนี่ยก็จะต้องอะไรครับ รู้จักกับผู้ค้ำประกันด้วยไม่ใช่ว่า คนที่ไปค้ำประกัน ไม่ได้รู้จักกับ คนที่เป็นเจ้าหนี้เลยอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ป้องกันนะครับป้องกันการการหลอกลวงหรือว่าการ ละเมิดสิทธิต่อกันและกันนะครับ นะก็คือว่าบางทีเราอาจจะบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวคนนั้นค้ำประกันให้ผมไม่ต้องห่วงหรอก นะครับแต่เจ้าหนี้ก็ ยังไม่รู้จักคนนั้นเลยนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าคนที่ นะครับคนที่เราไปค้ำประกันให้เขาเนี่ยเกิดไม่ไปชำระเกิดละเมิดข้อตกลงเนี่ย นะครับหรือเป็นหนี้เขาเนี่ย นะครับคนที่เป็นผู้ค้ำประกันนั่นแหละจะต้องรับผิดชอบแทนผู้ที่เราค้ำประกันให้ นะครับ ในกรณีนี้เนี่ยท่านอิหม่ามอบูฮานีฟะห์เนี่ยนะครับก็ได้เพิ่มเติม ในส่วนนี้ด้วยนะครับโดยบอกว่าผู้ค้ำประกันเนี่ยนะครับจะต้องปรากฏตัวในขณะที่ทำสัญญา นะครับไม่ใช่ว่าก็คือต้องไปกันทั้ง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 หมดเลยนะครับก็ไปทั้งผู้ที่ค้ำประกันผู้ที่เราจะค้ำประกันให้เขา นะครับจะต้องนั่ง พบปะแล้วก็พูดคุยกัน นะครับว่าอันนี้ คนคนนี้จะมายืมเงินผมเท่านี้นะ คุณถ้าหากว่าเขาไม่ใช้คนต้องรับผิดชอบนะครับหรือในกรณีที่ตกลงกันว่า คุณต้องในวันกำหนดชำระเนี่ยคุณต้องพาคนคนนี้มาให้กับมาส่งให้กับผมนะอันนี้ก็เป็นข้อตกลงที่ แล้วแต่นะครับว่าจะตกลงอะไรกันในในในสถานที่ที่ที่ทำสัญญากันไว้ ซึ่งโดยโดยทั่วไปแล้วเนี่ย นะครับ ผู้นะครับผู้ที่จะให้ประกันผู้ที่จะเป็นเจ้าหนี้เนี่ยก็จะต้องอะไรครับจะต้องละเอียดในเรื่องนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ นะครับก็จะต้องรู้ที่อยู่นะครับเอาบัตรประชาชนไปให้ดูนะครับ ว่าอยู่ที่ไหนเพื่อที่จะอะไรครับเพื่อจะเป็นหลักประกันว่าอ๋อที่อยู่ตรงนี้นะแน่นอน ไม่ไม่ถ้ามันเบี้ยวเนี่ยคุณก็ต้องรับผิดชอบ อะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ ต่อมา ก็คือ องค์ประกอบที่สามของอันกะฟาละหรือการค้ำประกันก็ก็คืออันมักฟูลอันฮู นะครับอันมักฟูลอันฮูก็คือว่าบุคคลที่ถูกค้ำประกัน นะครับหรือบุคคลที่เราไปค้ำประกันให้เขานั่นแหละ นะครับ นะครับก็คือคนเนี้ยเป็นผู้ที่มีหนี้สินนะครับ เงื่อนไขตรงนี้เนี่ยนะครับอิหม่ามอบูฮานีฟาได้ได้ให้เงื่อนไขว่า บุคคลผู้นั้นเนี่ยนะครับคนที่เราไปค้ำประกันให้ก็จะต้องมีความสามารถนะครับ ในการ ชำระ <coughs> หนี้สินที่เกิดขึ้นกับเขาที่ในสิ่งที่เขาต้องการ หรือ นะครับด้วยกับตัวของเขาเองหรือด้วยกับการมอบ